นี่เนาะพี่น้องเอ้ย สบายดี ก็บ่มีอิหยังหลายดอกเนาะ มื้อนี้เป็ดสิมาเอาหมากสีดากิน พาทุกคนมาเบิ่งหมากสีดาเนาะ บางเทื่อคิดฮอดคิดถึงบ่เนาะ เด้ หมากสีดาเนาะ หมากสีดาบ้านๆ เนาะ อันนี้บ่แม่นสีดาแนวเขาเจ้าขายดอก หมากสีดาบ้านๆ นี่ ผู้ใดเคยกินแน่ มีไผยังคิดฮอดคิดถึงอยู่บ่ หมากสีดาบ้านๆ นี่เนาะ อ๋อ มือหนึ่งจับมือถือเนาะ โอ้ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง สิได้เก็บเอามากินแล้ว หาวิธีทาง โอ้โห นี่ หมากสีดา หมากสีดาเนาะ ภาษาเพื่อนบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นว่าฝรั่งแม่นบ่ นี่ เก็บหมากสีดากิน นี่ อุ้ย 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 ยังอีกหน่อยนึง นี่แน่ ได้ไปแล้ว ตัวนั้นยังบ่ทันสุกปานใด ตัวนั้นยังบ่ได้สุก ซ่างมัน ปล่อยมันสุกก่อน โอ้ ได้แล้ว หมากสีดาหอมๆ พี่น้อง หอม ได้ห้าหมากเนาะ หมากหนึ่งกำอยู่มือนี่ หมากสีดา โอ้ย แมงไม้ยังตอม ปลอดสารพิษแท้ๆ เลยอันนี้นะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาเก็บหมากสีดาอยู่ต้น อยู่สวนนี่แหละ หญ้าก็ฮกๆ พี่น้องเอ้ย ฮกกะด้อ บ่ทันได้ถางหญ้าถางสวนหยัง อ้าว ส่ำนี้แหละเนาะ พามาเก็บหมากสีดาเล็กๆ น้อยๆ บ่มีหยังหลาย